สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ ในช่อง YouTube วรนุชค่ะ ลำดับแรกก็จะเป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะคะ รูปถ่ายหลังตะกรุดสามกษัตริย์ค่ะ ปีหกสามนะคะ รุ่นมหามงคลปีหกสามค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ มีครึ่งองค์กับเต็มองค์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ด้านหลังเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะคะ เราได้ลำดับต่อมาก็จะเป็นกระไหลทองนะคะ กระไหลทองปีหกห้านะคะ กระไหลทองปีหกห้าค่ะ หลังหนุมานนะคะ ปีหกห้าค่ะ บล็อกสามชายสามขีดนะคะ บล็อกสามชายสามขีดค่ะ สามชายสามขีดนะคะ หลังหนุมานค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระไหลทองปีหกห้าค่ะ บล็อกสามชายสามขีดนะคะ กล่องชำรุดนะคะ ตัวสปริงน่าจะเสีย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ บล็อกสามชายสามขีดนะคะ กระไหลทองปีหกห้าค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นเหรียญนโมตาบอดกระไหลทองปีหกสามนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ นโมตาบอด กระไหลทองปีหกสามค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็น เหรียญนโมตาบอดเนื้ออัปปาก้านะคะ ปีหกสามค่ะ นโมตาบอดเนื้ออัปปาก้าปีหกสามนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปีหกสาม นโมตาบอดเนื้ออัปปาก้าค่ะ ต่อมาก็จะเป็น เหรียญโล่เนื้ออัปปาก้านะคะ เหรียญโล่เนื้ออัปปาก้าหลังหนุมานค่ะ ปีหกสี่ค่ะ ปีหกสี่นะคะ ปีหกสี่บล็อกสายฝนนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ปีหกสี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ หลังหนุมานค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเหรียญโล่เนื้ออัปปาก้า ปีหกสามนะคะ ปีหกสามค่ะ บล็อกขยื่นนะคะ ปีหกสาม บล็อกขยื่นแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปีหกสามค่ะ เนื้ออัปปาก้าค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสมเด็จแหวกม่านปีห้าสี่นะคะ สมเด็จแหวกม่านปีห้าสี่ค่ะ รุ่นมงคลชีวิตนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันสามบาท หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังพระพรหมนะคะ ปีห้าสี่ค่ะ ปีห้าสี่รุ่นมงคลชีวิตนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพระพรหมนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ สมเด็จแหวกม่านค่ะ สมเด็จแหวกม่านปีห้าสี่นะคะ ด้านหลังเป็นพระพรหมนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสมเด็จพระ ต่อมาจะเป็นพระศิวลีนะคะ ศิวลีปีห้าสี่ค่ะ รุ่นมงคลชีวิตนะคะ ศิวลีปีห้าสี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รูปเหมือนหลวงพ่อกวยค่ะ พระศิวลีนะคะ ปีห้าสี่รุ่นมงคลชีวิตค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อกวยปีหกหกค่ะ กระไหลทองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปีหกหกนะคะ กระไหลทองปีหกหก เนื้อกระไหลทอง รูปหล่อปีหกหกนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปีหกหกนะคะ ต่อมาจะเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ เนื้ออัปปาก้าปีหกสามนะคะ ปีหกสามค่ะ หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เนื้ออัปปาก้าแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทค่ะ เนื้อทองฝาบาทก็ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหรียญกลมนะคะ เนื้อทองฝาบาทค่ะ ปีหกสามค่ะ ต่อมาจะเป็นเหรียญทานบารมีนะคะ เหรียญทานบารมีปีห้าเจ็ดค่ะ หรือว่าเหรียญห้าแชะนะคะ ผิวออกจะลุงลุงน้ำตาล เหรียญทานบารมีปีห้าเจ็ดหรือเหรียญห้าแชะนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ผิวสวยนะคะ ออกน้ำตาลทองทอง เหรียญห้าแฉะค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นรูปหล่ออธิษฐานฤทธิ์นะคะ รูปเหมือนรูปเหมือนอธิษฐานฤทธิ์ รุ่น รุ่นอธิษฐานฤทธิ์ เนื้ออัปปาก้าค่ะ เนื้ออัปปาก้าขันทองระฆังปีหกหนึ่งนะคะ ใต้ฐานมีมวลสารและจีวรนะคะ ใต้ฐานมีมวลสารและจีวรหลวงพ่อค่ะ อธิษฐานฤทธิ์นะคะ ปีหกหนึ่งค่ะ ใต้ฐานค่ะ อธิษฐานฤทธิ์นะคะ ปีหกหนึ่งนะคะ เนื้ออัปปาก้าขันทองระฆังค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เนื้ออัปปาก้าขันทองระฆังค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นพระศิวลีเนื้อดินปีหนึ่งห้านะคะ พระศิวลีเนื้อดินปีหนึ่งห้า แปดร้อยบาทค่ะ พระศิวลีค่ะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ พระศิวลีเนื้อดินปีหนึ่งห้าค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ